กระจายครับ บึ้มโอ้ยเฮียแม่งเอาคืนนี่สัส เรียบร้อยเจ๋ง เอ้า ไก่มาบินเลยแถวนี้เนี่ย อะไรมึงมีโล่กูมีระเบิดไอ้สัตว์เอาดิ เอาดิโล่มึงโล่มึงโล่ มึงโล่มึงโล่ มึงโล่ มึงโล่ ไอ้เหี้ยโล่มึงทำจากอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยทนนิดหายเลยไอ้สัตว์ อืม ไอ้เหี้ยกูจัดเต็มแล้วเนี่ยมันไม่พังเลยไอ้เหี้ยโล่มันคิดถึกเลย ต่อยแม่งไอ้เหี้ย กูต่อยมึงยังไม่สะเทือนเลยสัตว์ มึงต้องเจอนี่นี่ดูดโล่ออกแม่งเลยใครจะจัดเต็มเออเละ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเละอย่างนี้เละอุ้ย เละเละ อืมอืมกระเด็นไป โคตรเละไอ้สัส จัดเต็ม เอ้ยแม่งปาระเบิดไอ้เหี้ยเอ้ยหลบไงอะ ไกลละไป เออ โดนระเบิดไปนิดนึง ใครแม่งทำอะไรอยู่วะ อ๋อไอเด็กนี่มันปล่อยเวทลงมาช่วยนี่หว่า ไปไหนต่อ ป้อมเหี้ยมันทำอะไรได้ ยิงทิ้งแม่ง ไปไหนต่อวะ มันต้องไปตรงนู้นเดี๋ยวขอดูทางก่อน มีประตูนั้นกั้นอยู่จะ เปิดประตูนั้นได้ยังไง เปิดให้หน่อยไม่ได้เหรอ ไปไงอ่ะฝั่งนู้นอ่ะ อ๋อใช่ตรงนี้หรือเปล่า น่าจะเป็นตรงนี้แหละแล้วก็วิ่งอ้อมซ้ายไปอ่าใช่ด้วย
I'm taking a back route to the shuttles. I'll meet you there.
เจอโน้ตบุ๊ก ไอ้เหี้ยมึงอย่าหลบดิ มึงหลบหรือกูยิงไม่โดนไอ้สัตว์ อู้ โอ้ยเละเละเละ เอ้าไอ้เหี้ยทีมเดียวกัน ไม่ใช่ป่าวะ เออใช่อ๋อมันยิงให้ฝั่งนู้น เอาโลกมาไปบังไว้ทำไมโลกนะ โอ้ดูเหี้ยนี่โลดำหมดแล้วจ้ะ ยังไม่ตายอีกเออไอ้เหี้ยตายแล้วดิ ไม่ใช่เป็นชุดเลย อุ้ยเอาไม่โดน สายยิงกระสุนเคิร์ฟไปจ้ะ เละเละเละ มีเหลือซากหรอกเละหมดอ่ะ โอ้ยเละ หมดยังวะ ต้องไปตรงนู้นน่ะ อ๋อตอนแรกประตูนั้นไม่เปิดนี่หว่าอยู่ๆมันเปิดได้ยังวะ ประตูแรมน้อยนะเนี่ยเฮียเปิดโคตรช้า กระจุย
I'm Commander Shepard with the Alliance. I'm here to help.
I didn't buy it from the last guy, and I've got no reason to buy it now. This is a multi-core shield prototype based on cyclonic barrier tech. It'll hold off your guns for hours.
Sanders, this is Shepard. I've got some scared students hiding behind a shield prototype.
How do we know it isn't just Cerberus rigging the voice?
You could test for distortion peaks, Isaac, like I did when you faked a voice print to break curfew. And if that's Octavia's shield, remind her that I docked her half a grade because application of non-concurrent forces overloaded the emitters.
Thanks, Sanders. You did a great job keeping yourself safe. The biotic students are up there. Stay close. They'll get you out of here.
Okay. Uh, thanks.
เอาละครับ เราก็ได้ช่วยเหลือสองคนนั้นไปแล้ว เออ เดี๋ยวก่อน
Looks like schematics for A M P interfaces. Not as good as what we already have, but still worth a look.
มันเฟี้ยวอ่ะไปขึ้นได้ด้วยสัตว์ เอาแล้วมึง สนุกแน่มึง เฮ้ยย่าเสียงเดียวกระจกแม่งแตก กด X นี่ยิงมิสไซล์ กด X นี่ออกเหรอ เฮ้ยไม่ออกไม่เอาเข้าไป เออเข้าไปอ่อน กำลังมันเลย ภารกิจของเราก็คือป้องกันนักเรียนนะครับ อุ้ยเละ อะไรอะไรอะไร
Right over there! Head over in pairs! Rodriguez, with me!
โอ้ย เฮ้ยหันมามองข้างหลังบ้าง มีโล่เอ้ยเหี้ยโล่ไอ้สัส โล่